สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมนะคะ ก็จะเป็นวันศุกร์ของใครหลายๆคนหรือเปล่าคะทุกคน ก็อาจจะมีบางคนนะคะทำงานในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะปกตินะคะ ถ้าวันไม่ได้หยุดนะคะ ไม่ได้ขอหยุดเนาะปกติวันก็ทำงานวันเสาร์ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาตามข่าวต่อจากเมื่อวานนะคะในเรื่องการขึ้นเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาที่เขามีการตกลงกันได้ ให้ยืดเวลาออกไปนะคะ จนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะคะ ก็พอเขาตกลงกันได้ใช่ไหมคะเขาก็เมื่อคืนนะคะเขาก็ มีการโหวตนะคะในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเมื่อคืนวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ได้มีการโหวตกันในเรื่องนี้นะคะ ก็ทาง Senate นะคะ ก็ได้ผ่านนะคะ โหวตเมื่อคืนนะคะ ก็ผลโหวตจะเป็น 11 Republican นะคะ โหวตร่วมกับ 50 Democrat นะคะ จริงๆแล้วเนาะมันอยู่ที่ 60 ก็ผ่านแล้วนะคะ แต่ว่าผลนี่คือรวมกันแล้วก็อยู่ที่ 61 นะคะ ก็ตกลงว่านะคะหนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็อนุญาตให้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 480 billion นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หนี้ของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็อยู่ราวๆนะคะ 28.4 trillion นะคะ ก็จะเพิ่มมาเป็น 28.8 trillion นะคะ ผลโหวตนะคะก็ผ่านนะคะทาง Senate เนาะ นั่นก็หมายความว่านะคะสหรัฐอเมริกาก็ไม่อยู่ในสถานะ government default นะคะ คือเงินหมดคลังอะไรประมาณนี้นะคะ ใน วันที่ 18 ตุลาคม ซึ่งเป็น deadline ที่เขา ประกาศไว้นะคะ ก็จะไม่มีการเกิดขึ้นของ government default ใน ช่วงนี้นะคะ จนไปถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะคะทุกคน แต่ก็เป็นแค่แบบระยะสั้นนะคะ short term นะคะ ในการ เพิ่ม debt limit ตัวนี้นะคะ ก็คือ และหลังจากนี้นะคะเขาผ่านโหวตทาง Senate แล้วใช่ไหม เขาก็จะ นำนะคะไปโหวตที่ House นะคะในอาทิตย์หน้านะคะ ข่าวดีก็คือนะคะเราจะไม่ต้องเกิด government default นะคะในช่วงนี้เนาะข่าวไม่ดีก็คือ ก็เราก็จะมีปัญหาเดิมๆอีกนะคะใน 2 เดือนข้างหน้านะก็จะมีการ fight กับ กันในเรื่องนี้นะคะ ทั้งเรื่อง government shutdown ด้วยนะคะ government default แล้วก็ debtceiling นะคะ ในอีก 2 เดือนข้างหน้าก็จะเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ เพราะว่าตรงที่มันผ่านโหวตในเมื่อคืนนะคะ เป็นแค่ระยะสั้นๆนะคะ มันไม่ใช่ long term เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจะมีการ fight อะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ ทาง Republican เองนะคะ เช่นอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ แล้วก็ มีลินซีแกรมนะคะ ก็ไม่ happy กับมิช แมคคอนเนลนะคะ ในเรื่องที่ช่วยทางเดโมแครตนะคะหลีกเลี่ยงการเพิ่มเพดานหนี้นะคะ ก็ คิดว่ามิช แมคคอนเนลทำถูกไหมคะทุกคน หรือว่าแกทำผิด ก็มีการเพิ่มเพดานหนี้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือทางมิช แมคคอนเนลก็ มีการ โหวตให้ผ่านนะคะ ซึ่งใน 11 Republican นะคะที่ร่วมกับเดโมแครตนะคะ ครั้งนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายชื่อได้นะคะ ถ้าทุกคนสนใจนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็จะวันเห็นนะคะก็จะมี มิช แมคคอนเนลนะคะที่แก ร่วมกับเดโมแครตนะคะที่โหวตให้ผ่านนะคะ ก็อีกคนหนึ่งที่วันเห็นก็คือจอห์น บรัสโซนะคะก็มาจากไวโอมิงนะคะก็เป็น senator เนาะก็วันเห็นอยู่นะก็ 11 คนนะคะตามนี้เลยนะคะ ก็ทุกคนสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งทาง เดโมแครตนะคะ ก็ไม่ happy กับโจแมนชันนะคะ แล้วก็ ริพับลิกันก็ไม่ happy กับมิช แมคคอนเนลเนาะก็มีทั้งสองฝ่ายก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน 1,400 เหรียญนะคะ stimuluscheck ของ senior นะคะที่ มีข่าวมาเมื่อวานนะคะเหมือนกันนะคะ ที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนะคะในปี 2022 นะคะอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 6 ถึง 6.2% นะคะซึ่งทาง Senior นะคะ ก็ได้เขียนจดหมายนะคะไปถึง House นะคะเรียกร้องให้มีการ เขาเรื่องอะไรนะ เหมือนกับโปรโมทให้ หนักกว่านี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อจะผลักดันให้ เพิ่ม เหมือน เงินนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบิลตัวนี้นะคะอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้นะคะแต่เขาก็พยายามจะ ผลักดันให้มันหนักขึ้นนะคะ ที่ Senate นะคะเขียนจดหมายไปถึงก็เหมือนกับ ต้องแบบ เหมือนกับผลักดันเอาให้แบบโปรโมทให้มากกว่านี้นะคะ ก็ต้องมารอดูนะคะเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไงว่าจะมีการเพิ่มขึ้นไหมนะคะ ตามที่วันดูก็นะคะในปี เขาพูดถึงเหมือนกับในปี 2022 เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เขาพูดถึงเงิน 1,400 เหรียญนะคะ ที่เป็นเงิน stimuluscheck นะคะที่เขาเรียกร้องไปนะคะ ก็อาจจะเพิ่มขึ้น ในปีหน้าใช่ไหมปีนี้ปี 2021 นะคะ ปีหน้าก็ 2022 นะคะ นี่นะคะ อย่างน้อยก็ 6%นะคะ เขาพูดถึง 6 ถึง 6.2%นะคะ ก็เดี๋ยววันจะว่าจะตามข่าวเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจำได้ไหมที่เงิน stimuluscheck ที่วันเคยลงคลิปไปช่วงก่อนนะคะ มา 1,400 เหรียญนะคะ ที่สามารถจะเข้าไปเขียนเขาเรียกนะ petition เนาะคำเรียกร้องนะคะ ให้มีการจ่ายเงินตัวนี้ให้กับ senior นะคะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกัน แต่มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะ แต่ไอเรื่องที่วันดูตรงนี้นะคะมันออกมาเมื่อวานนะคะ ที่ senior เนี่ยเรียกร้องไปถึงคอนเกรสนะคะ ให้แบบมีการนะคะโปรโมทให้หนักขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพื่อจะมีการเพิ่มนะคะ6ถึง6.2%นะอาจจะนะคะทุกคนบิลตัวนี้อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้นะ แต่เขาก็พยายามผลักดันให้หนักเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนาะวันจะวกเข้ามาในช่วงในเรื่องของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเมื่อวานนะคะแกก็มีการพบปะกับโจแมนชั่นนะคะ อีกรอบ <laughs> เมื่อวานนะคะเขาก็มีการพบปะกันพูดคุยกันในแพ็กเกจตัว 3.5 trillion นะคะ ซึ่งทั้งสองนะคะพบปะกันค่อนข้างหลายครั้งเหมือนกันนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ พยายามจะให้โจแมนชั่นนะคะ on board นะคะ เหมือนกับไปในทางเดียวกันก็คือมีความคิดเห็นในเรื่องนี้จะได้ผ่านแพ็กเกจตัว 3.5 trillion นะคะ reconciliation นะคะ ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเขาก็พยายามทำงานอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ อยากให้โจแมนชั่นนะคะเปลี่ยนใจนะคะ แต่ว่าโจแมนชั่นตอนนี้นะคะ ยังไม่เปลี่ยนใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ แกก็ยังยึดอยู่ที่ 1.5 trillion นะคะ แล้วแกก็ไม่เห็นด้วยกับตัว 3.5 trillion นะคะ รวมไปถึงคริสตินซินีมาด้วยนะคะ ทุกคนที่มาจากอาริโซนาเนาะโจแมนชั่นนี่มาจากเวสต์เวอร์จิเนียเนาะทุกคนคงจะพอทราบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็อัปเดตกันในเรื่องที่เราแบบว่าติดตามกันอยู่นะคะ ก็วันก็ตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็มาลุ้นกันเรื่อยๆค่ะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็หวังว่าเงิน 1,400 เหรียญนะคะของ senior นะคะจะมีการผ่านอยู่ตัวนี้นะคะ ถ้าผ่านนะเขาคือถ้าผ่านเนี่ยก็คงจะดีนะคะ ก็จะเป็นปีหน้านะคะ ที่เขาน่าจะเริ่มเนาะวันก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเยอะนะคะ แต่วันเห็นข่าวเมื่อวานนะคะ ก็เลยเอามา ค่ะ พูดในข่าวนะคะ วันไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะว่ามันก็อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้นะ ทุกคนก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพเนาะแล้วก็ถ้าใครเป็นวันหยุดของใครบางคนนะคะ ในวันศุกร์วันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ enjoy weekend นะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ